พบกับ CB Airsoft Store อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา Unbox หรือ Preview Army R28 Kimber นะครับ มีทั้งสีดำและสีเงินนะครับ มาดูกันว่าความเร็วความแรงงานเนื้องานจะละเอียดแค่ไหน รับชมได้เลยครับ เราจะแกะตัว Army R28 ก่อนนะครับ สีดำนะครับ คู่มือ ของที่มาให้นะครับ มีคู่มือเหมือนเดิมนะครับ Army นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็น ตัวสีดำเป็นตัวปืนนะครับ ใส่ถุงมาเหมือนปกติ เหมือนเช่น ตัวซีรีส์อื่นๆ magazine นะครับ เป็น MEU เป็น magazine MEU นะครับนี่เป็นคราบน้ำมันจากโรงงานมีมาให้นิดหน่อย นะครับ เป็น Kimber นะครับ เป็นร่อง Kimber นะครับ ตัวสีดำเหมือนเช่นเคยนะครับ ไกเป็นสีสแตนเลสสีเงินนะครับ Outer Barrel ท่อนอกจะเป็นสีเงินเช่นเดิมนะครับ ศูนย์ จะเป็น night sight นะครับ สีเขียว ศูนย์จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ ด้านข้างสไลด์ นะครับ ตัวนี้ มีรางเอาไว้ติด red dot หรือไฟฉายได้นะครับ มีรางมาให้ 20 มิลราง airsoft นะครับ 20 มิล แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตีว่าWarrior แล้วก็ ตัวนี้ครับ เป็นเลเซอร์ full marking เหมือนเดิม งาน Army Style Army full marking ครับ หลังอ่อนใช้งานได้ตามปกติ ล็อก safe ล็อก safe นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ นะครับ ใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับลำกล้อง ท่อ นะครับ magazine ตี Wilson Combat บางล็อตก็จะไม่มีให้ไม่มีตีมานะครับ อันนี้แล้วแต่เรา นี่แจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อลูกค้า จะ สงสัยว่าเอ๊ะทำไม ตัวนี้มีตัวนั้นไม่มีอะไรอย่างนี้แล้วก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็น สีเงิน สีบรอนซ์เงิน R28 Army เหมือนเดิมแกะกล่องออกมา คู่มือเหมือนเดิมนะครับ คู่มือแล้วก็ตัวปืนนะครับ ตัวปืนจะเป็นสีเงิน สีบรอนซ์เงิน ขอออกจากกล่องก่อนนะครับ magazine มีมาให้เป็น ตัวเดียวกัน นะครับ ตัวสีเงินเหมือนเดิมนะครับจะตัดด้วยสีดำนะครับท่อนอก ศูนย์สีดำตัวคันค้างสไลด์สีดำไกดำนะครับหลังอ่อนดำเซฟดำท่อนอกตัวดำนะครับ ท่อนอกสีดำนะครับ ท่อนอกสีดำไกหลอดดำนะครับ แล้วก็ศูนย์ เป็น night sight สีเขียว เหมือนกัน ตัวนี้จะให้มาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ราง มีรางมาให้เอาไปรางจับมาให้นะครับ นี่ครับเทียบกันระหว่างสีเงินกับสีดำนะครับ Kimber ต่อ Kimber นะครับ ชอบตัวไหน จัดตัวนั้นครับ ราคาอยู่ที่ 2,000 นิดๆส่วนราคาจริงๆเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ด้านล่าง มีเซ็ตพร้อมเล่นแล้วก็ราคาเฉพาะตัวปืน แล้วก็ถ้าเซ็ตพร้อมเล่นราคาเท่านี้ บวกเท่านี้เพิ่มเป็นเราจะอัปเกรด แก๊สเป็นแก๊สใหญ่แก๊สนอกหรือลูกจะเป็น เป็นลูกแท้ลูก 4,000 นัด ลูกหนัก เดี๋ยวจะมีแจ้งเข้ามาในรายละเอียดด้านล่างของทางช่องนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมา test กัน ว่าความเร็ว ความแรงอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับถึงขั้นตอนการ test นะครับวันนี้เราจะ test ด้วย ตัวสีดำเช่นเคยนะครับเพื่อความชัดเจนในการ ลองนะครับ magazine นะครับ test ด้วยแก๊สนอกเช่นเดิมนะครับเป็น Dino นะครับ แก๊สเนาะ อัดเหมือนเดิมลูกจะเป็นลูก 0.2 Golden Ball เช่นเดิมนะครับ ผมเอามาใส่กระปุกเฉยๆ Golden Ball ไม่มีกระปุกแบบนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับสปริงไฟ5 นัด ขออนุญาตใส่ปากแม็กนะครับเพราะว่า เสียเวลา แล้วก็ ปึ๊บ ขึ้นลำนัดแรกนะครับ เครื่องวัดความเร็ว Aztec เหมือนเดิมนะครับ ลูก 0.2 นะครับ นัดที่ 1 ครับ 336นัดที่ 2 ครับ 337นัดที่ 3 นะครับ 331นัดที่ 4 ครับ 328นัดที่ 5 นะครับ 330แถมอีก1นัดครับ 327นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างแขวนสไลด์เหมือนเดิม นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เก็บนก หน่อยนะครับ ชอบตัวไหน จัดตัวนั้น สนใจติดต่อ ZBAIRSOFT นะครับ ชั้น 2 เมกาสะพานเหล็ก ห้อง B236 ฝั่งลิฟต์แก้ว หรือโทร 063-162-2236 ขอบคุณครับ